ว่างั้นนะครับ มองเห็นไหมครับด้านนอกมองเห็นไหมครับ เห็นอยู่นะ ไม่เห็น นะฮะเราจะทำเหมือนสนามสุขได้ไหมนะฮะ ว่างั้นนะครับสนามจะแตกนะถ้าทำแบบสนามสุขนะเมื่อครั้ง กีฬานักเรียนหมอนทองเข้าชิงกับ อบจ.ชัยนาทนะครับก็เป็นภาพ ที่น่าประทับใจนะครับที่สนามสุขนะผมเองนะก็เคยเห็นมาหนึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งก่อนนั้นนะครับเป็นเดอะตุ๊กปิยพงศ์ผิวอ่อนฟีเวอร์นะครับบอลคิงครับนะครับไม่มีการถ่ายทอดสดทางบ้านนะครับทำให้ผู้ชมล้นในสนามสุขพัฒนาสายสนามแตกเหมือนกันนะครับมาถึงหมอนทองนะครับแล้วก็อบจ.ชัยนาทนะฮะ กลับมาเห็นภาพนั้นอีกครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ผู้คนสนใจนะฮะการกีฬานะครับตัวนี้เป็นกีฬาของนักเรียนนะครับ เขาบอกว่าช้างเผือกของแท้ต้องเกิดในป่าไม่ได้เกิดในเมืองนะฮะเห็นตัวอย่างจากทางด้านของหมอนทองวิทยาแล้วนะครับหลายคนมีความฝันวันนี้รถขนฝันมาหรือเปล่าครับเนี่ยผมยังไม่เห็นรถเลยนะว่าเอารถอะไรมานะฮะวันนี้นะครับ เพราะว่าด้านนอกนี้โอ้โหคาข้ามไปด้วยผู้ชมมากมายนะฮะรถติดเป็นแถวเป็นแนวทุกด้านเลยนะครับมาทางสถานีรถไฟก็ติดนะครับมาทาง กบินทางศรีมโหสถก็ติดนะครับ
อีกสักครู่นะคะอาจารย์เอกคะ
ครับผม
ทีนี้ทีมงานบอกว่า เดี๋ยวจะให้ทุกคนออกจากบริเวณนี้หมดเลย
เพื่อ
จะมีการเปิดตัวนักกีฬา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าถ่ายภาพเสร็จแล้วนะคะ ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องขยับออกจากรั้วค่ะ
ขอความร่วมมือนิดหนึ่ง
เราจะเปิดตัว
เปิดตัว
นักกีฬา
นักกีฬา
ตอนนี้เขาวอร์มอยู่
เดี๋ยวเปิดตัวพิธีกรภาคสนามเปิดนะ
ได้เมื่อกี้เกือบลงไปเต้นกับเด็กแล้วเนี่ย
โอเค จัดไปครับ
ดีนะเขาดึงไว้
ก็ประชาสัมพันธ์นะฮะสำหรับท่านที่อยู่ในสนามนะครับ อีกสักครู่เราจะใช้บริเวณแห่งนี้นะครับ ให้สำหรับนักกีฬานะครับ เพื่อทำการแข่งขันนะก็จะขออนุญาตทุกท่านด้วยนะครับ
ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับช่วงพิธีเปิดเท่านั้นนะครับเปิดเสร็จท่านก็มาเกาะรั้วชมได้เหมือนเดิม เฉพาะ ทางออกนะครับได้แถว ประลัมพิธีตรงนี้นะครับด้านมีหลังคานะฮะขอความร่วมมือด้วยครับผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะให้นักกีฬา เปิดตัวนะครับจะรู้ว่ามีใครบ้าง ไหนใครไม่รู้จักเต้บ้าง รู้จักไหมครับ เจ้าเต้นะครับรู้จักดีนะครับ อ๋อไปสนามศุภมาด้วยโอ้โห FC เยอะทีเดียวตอนนี้เป็นการวอร์มของนักกีฬานะครับนี่คือเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับมาตรฐานนะฮะไม่ว่าจะเป็นของสายมิตรแล้วก็หมอนทองวิทยานะครับจะต้องมีการวอร์มอบอุ่นร่างกายนะครับ warm up warm down นะครับให้กล้ามเนื้อนะฮะ ได้เตรียมพร้อมที่ทำการแข่งขันนะครับ
ค่ะตอนนี้นักกีฬานะคะเข้าไปเก็บตัวเพื่อจะปล่อยตัวออกมาอย่างเป็นทางการ อย่างนี้ค่ะ
ขอเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะเข้าห้องเก็บตัวเลยครับเพื่อจะทำพิธี
ก็
เปิดตัวนักกีฬานะฮะ
ครับกองเชียร์ก็เก็บเสียงกรี๊ดได้นะตอนนี้นะฮะเก็บสักครู่
เตรียมเสียงกรี๊ดได้เลยนะฮะกองเชียร์นะฮะ
ประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับการใช้บริการห้องน้ำห้องสุขานะคะเนื่องจากวันนี้มีคนเยอะจริงๆทา
ครับ
ครับ
งอบจ.แจ้งว่าให้ทยอยสำหรับที่อยู่ด้านหลังอัฒจันทร์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรถบริการเคลื่อนที่อยู่ด้านนู้นค่ะ
ด้านนอกนะครับมี
ที่เห็น
ใช่ค่ะ
รถสุขาอยู่ด้านนอกนะครับเป็นรถบัสหนึ่งคันนะฮะ
กองเชียร์ก็ไม่โอ้โหหนาแน่นมากครับวันนี้สุดยอดจริงๆครับปราจีนบุรีครับอาจารย์
สนามอบจ.แตกนะฮะวันนี้นะสนามปราจีนบุรี
นอกจากบริเวณอัฒจันทร์แห่งนี้แล้วด้านข้างครับกองเชียร์ด้านรอบสนามนี่ก็โอ้โหแน่นไปด้วยโอ้โหผู้คนที่มาชมครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์ของปราจีนนี่ฮะ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกที่สนามกลางแห่งนี้นะครับ มีผู้ชมนะฮะหลั่งไหลกันมา ทั่วสาธิตไม่เฉพาะจังหวัดปราจีนนะครับทั้ง7อำเภอนะฮะก็จะมีจังหวัดใกล้เคียงนะครับ แปดริ้วยังไม่ได้ขอเสียงเลยนะเนี่ยมากันเยอะหรือเปล่านะครับ
ค่ะตอนนี้ใกล้ถึงเวลาปล่อยตัวขอความร่วมมือกองเชียร์ที่ยืนอยู่บริเวณหน้านี้นะคะขยับถอยไปอีกนึงนะคะนักกีฬาจะเดินมาค่ะ
ครับคนปราจีนบอกได้ครับขอความร่วมมือนิดนึงนะครับ
ทีมงานบอกว่าตันแล้ว ขอความร่วมมือค่ะแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะคนปราจีนน่ารักค่ะ
เริ่มมีเสียงกรี๊ดแล้วนะฮะ
เตรียมกรี๊ดได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะครับ น้องๆหนูๆแล้วก็ท่านผู้ชมนะที่มาชม ทัวร์นาเมนต์นะครับรายการธราวดีเกมนะฮะกีฬานักเรียนนักศึกษาภาคตะวันออกภาคกลาง นะฮะ ผู้เปิดสนามนะฮะอีกสักครู่ จะเดินลงสู่สนามนะฮะเดี๋ยวเรามีพิธีกรด้านล่างแนะนำนะตัวนะครับ เคลียร์ยังครับ ด้านนักกีฬาออกตอนนี้สะดวกยัง สะดวกไหมครับ
ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับขออนุญาตขอรบกวนเส้นทางนักกีฬาเดินออกมาที่สนามด้วยครับ อีกสักครู่นะครับ
ทักทายครับ
เราจะมาชมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 45 ครับประจำปี 2506